สวัสดีค่ะ เดียนะคะ วันนี้เดียจะมารีวิว Artistry นะคะ Ideal Radiant Illuminating CC Cream ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยที่รักมากอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เขาจะช่วยทำให้ผิวเราอะค่ะ ที่ดูเพลียๆนะคะ แล้วก็ดูป้าๆเนี่ยทำให้ดูแบบสดชื่น สดใส แล้วก็ดูแพงมีมิติได้ โดยที่เราไม่ต้องง้อรองพื้นเลยค่ะ ก็เห็น finish look กันแล้วนะคะ ที่หน้า cover ก็ตามมาดูกันค่ะว่าเดียมีวิธีใช้ CC Cream ยังไง
CC cream ของ Artistry นะคะ นอกจากจะช่วยปรับสีผิวให้เรียบเนียนสว่างใสลดรอยดำรอยแดงแล้วยังมีสารบำรุงแล้วก็สารกันแดด SPF 50 PA 3บวกอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่า all in one ไปเลยทีเดียวนะคะพกไปไหนก็ง่ายสะดวกมากเลยค่ะ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ คือมีสี light และสี light medium ค่ะสำหรับลุคนี้นะคะเดี๋ยวก็จะใช้ทั้ง 2 สีเลยค่ะ เริ่มจากการเกลี่ยสี light นะคะทั่วใบหน้านะคะ จะสังเกตเห็นว่าเนื้อ CC ค่ะเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยค่ะ เพราะเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวค่ะ เวลาลงก็เว้นกรอบหน้าไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ลงสี light medium นะคะ เพื่อให้ดูมีมิติกลมกลืนกับลำคอมากยิ่งขึ้น เราจะใช้ฟองน้ำแปรงหรือว่ามือเกลี่ยเนื้อ CC ก็ได้ค่ะ คลิปนี้เป็นการผสมคอนซีลเลอร์สี dark กับ CC สี light medium ในการทำ shading ที่สีชัด แต่ให้ความรู้สึกไม่หนักหน้าค่ะ ด้านที่ทากับไม่ทา CC cream นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าผิวแตกต่างกันอย่างชัดเจน สำหรับแก้มนะคะ เดียเลือกใช้ Signature Color Lipstick สีเบลินีนะคะ ในการทาเพื่อทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งสุขภาพดีจากภายในค่ะ เดียเลือกใช้แป้งแข็งผสมรองพื้น คู่กับ CC cream โดยใช้แปรงปัดวนนะคะ เพื่อได้ลุคที่ปกปิดระดับปานกลางค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเตรียมผิวสำหรับการแต่งหน้าลุคหน้าแพงค่ะ ก็ถือว่า Artistry CC Cream เป็นตัวช่วยแบบ all in one ตัวหนึ่งนะคะ ที่สาวๆทุกคนควรมีติดกระเป๋าไว้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย